สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่เจริญกรุ
สวัสดีครับ เจริญกรุง
ง อยากถ่ายรูป
ทำไมช่วงหน้าไม่งานเลยนะ
อร่อย ตัวเอง
ฟิล์ม20แล้ว
ฟิล์ม20แล้วเหลือเท่าไหร่ครับ
15 15ครับ15
ถ่ายเด็กเป็นหมื่นครับผม
ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้นะคะ ตากล้องเรามากมายก่ายกองเลย ไม่รู้นะคะว่าจะมาทำอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้เลย แค่ชื่อ title คลิปก็รู้แล้วครับ <laughs> วันนี้เราจะได้อะไรบ้างครับพี่เอิญ
ก็ไม่รู้สิ แต่ที่รู้ฉันต้องได้รูปแบบสวยๆ อัพลง IG มั่งล่ะทีนี้ <laughs> ไปเริ่มกันที่ location แรกกันเลยมะ
ดีเลยครับ
ดีเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ location แรกกันเลยค่ะ อยู่ที่ทำการไปรษณีย์กลางค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Photo Club นะครับผม มาทำอะไรกันเอ่ย แน่นอนต้องมาซื้อฟิล์มใช่ไหม
เรามาซื้อฟิล์มกันครับทุกคน
อันนี้ดูตัวไหนไว้ครับ
ดู Pro Image 100ไว้ครับผม ลังเลอยู่ว่าจะเอาอะไรไปเล่นดี
นี่
โหถ่ายยากนะ Lomography ใช่เพราะว่าถ่ายออกมาโทนรูปแบบสีม่วงเลย
จริงเหรอ อืม
ไม่ต้องพึ่งฟิล์มบูดเลย สรุปได้ว่าเราเอา Pro Image 100มา
ใช้ Pro Mate 100นะครับผม
ครับ
เรียบร้อย ขอบคุณครับ ได้มาแล้ว
คนที่ตั้งใจที่จะลองกล้องฟิล์มนะครับ ถ้าแนะนำได้ก็จะเป็นกล้องแบบว่า
อันเล็กๆไปก่อนเพราะว่าลองถ่ายแล้วทิ้งอ่ะใช่ใช่
อันนี้เป็นแบบฟิล์มปกติ
มี warehouse อยู่ข้างหลังเดินไป 300 เมตร location ดี
ไปกัน
อันนี้ทำอะไร
ใส่ฟิล์มอยู่ครับ ถ้าเป็นตัว FCB มันจะเป็น ใส่ฟิล์มง่ายหน่อยก็ปิดฟิล์มไม่ต้อง อะไรเยอะ ไม่ต้องพันฟิล์มให้มันยุ่งยากเท่าไหร่
เริ่มปฏิบัติการถ่ายรูปแล้วนะครับผม โดยใช้กล้องฟิล์มของนิคอนนะครับผม นั่นคือนายแบบของเรา โอเคครับผมต่อมาก็จะเป็นคิวของ DSLR นะครับ มาดูกันว่าจะได้ภาพประมาณไหน
เดี๋ยวเราจะพาไป location 2นะคะ
ไปที่ไหนกันนะ
บอกเลยว่าถ้าสมมติว่าใครที่เป็น เขาเรียกนะสายเจริญกรุงเนาะต้องรู้
สาย สาย ใช่สายเจริญกรุง มา
ก็คือร้านเกี๊ยว
location ต่อไปที่เราจะถ่ายนะครับ
โอเคเดี๋ยวเรา
ตากล้องมา
นายพลถ่ายรูปไม่เป็นเลยนะครับไม่เคยโพสต์
ไม่ค่อยโพสเนาะ
นะพี่เขาสอน
ไปยืนนี้ยืน
โอเค
โอเค
ใกล้ๆเสาเลย เอาแบบ feel นักท่องเที่ยวอ่ะเออเพราะเราสะพายกระเป๋าขนาดนี้หมวกเดินป่าขนาดนี้ นี่มาแสง
ที่เราใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ ก็จะได้รูปประมาณนี้
อย่าเกินป้าเขาแก่แล้ว
พี่ฤาษีเขาบอกว่า ศิลปะยืนยาวแต่ว่าชีวิตสั้น
อ๋อ
อืม
มีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณไง
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
อ่ะใกล้จะถึงแล้วตอนนี้เราอยู่กันตรงท่าเรือสี่พระยา
ใช่ก็ feel ก็จะคล้ายๆกับท่าเรือมหาราชถ้าสมมติว่าใครที่เคยไปเรือข้ามฟากเนาะมันก็จะ feel เดียวกับท่าเรือมหาราชนะคะแต่ว่าที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าพวก
เน้นสี เยอะหน่อย
ใช่
ใช่ใช่
ใกล้ถึงแล้วแหละน้องไมค์ร้านอยู่ไหนอะ
โอ้ยน่าหิวมาก เอาเลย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 
ร้านเกี๊ยวนะคะชื่อร้านเกี๊ยวอะไรอะเฟิงจู
ไป เฟิงจูเฟิงจู
เฟิงจูนะคะ ที่ location นี้ก็จะอยู่ตรงท่าเรือสี่พระยาเลยนะ ถ้าสมมติว่าใครที่ลงเรือมาเนี่ย
ใช่ครับ
ก็มาท่าเรือสี่พระยาได้ ไปเดี๋ยวเราไปกินกันเล
เกี๊ยว เปิดหน้าไปกิน
ย
Pro-Mate 100 นะครับผ่ม
ใช
ตั้งค่าเซตอะไรยังไงครับ
อันนี้ใช้ speed 200เอ้ย125 f 3.5ครับ
speed 100
ครับผมเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้ว เราก็เข้าในซอยที่เขาจะแปะรูป ตรงเนี้ยครับเป็นสุเหร่าที่เขาจะมี
รูปต่างๆเลยคนมาถ่ายแล้วก็เอามาติดเป็นผนังไว้เนี่ยข้างหน้าก็มีคนมา
เป็นการโชว์ผลงานเนาะ
ใช่
เฮ้ยมุมนี้อ่ะมุมนี้พี่
มุมนี้เหรอ
มุมนี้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 
อ่ะเรียกตากล้องแล้ว
ตากล้องจ๋า
ไปครับผม
สำหรับมุมนะครับผมก็คือตัวนี้เราจะใช้เป็นเลนส์50 นะครับ ระยะ 50 แล้วก็ f 1.8 นะก็เทคนิคก็คือเราจะถ่ายแบบแหงนขึ้นนะครับ เราจะแบบกดกล้องขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าภาพมันจะออกเป็นยังไง หรือถ้าไม่ชอบมุมแหงนขึ้นนะครับก็เราก็ขยับตัวเราเนี่ย ตัวตากล้องเนี่ยออกมา
โอ๊ยร้อนอ่ะ
ร้อนมาก
เอาตรงนะวันนี้เดินมาทั้งวันเลยตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
ใช่ตอนนี้บ่าย 3แล้วพี่
โอ้ยอยากอาบน้ำมากเลย
ดูเหงื่อดูเหงื่อ สุดยอด
เฮ้ย นึกออกพี่มี item มา นี่
มันคืออะไรอ่ะพี่
อันนี้นะจ๊ะบอกไว้ก่อนว่าคือผ้าเปียกแป้งเย็นตางูนะจ๊ะ แต่ก่อนก็จะมีแต่ว่าแป้งเย็นมองเล่มอง ใช่ไหมหรือว่าแป้งเย็นตางู
แป้งยินตางู
ตอนนี้นะจ๊ะเขาทำออกมาแล้ว ต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้ผ้าเปียกธรรมดานะจ๊ะเพราะว่ามันเป็นทิชชู่เย็น
เพราะว่า เฮ้ย
จริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ โอ้หอมจัง หอมนะเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรหรอมันคืออะไรหรอมันคืออะไรหรอ
ใหม่ Ice Cooling Spray ตรางู สารสกัดจากเกล็ดหิมะของเอลซ่า ถูกบรรจุไว้ในขวดนี้แล้ว เพียงฉีดเดียว เย็นชื่นใจ
มันคือ body spray สูตรเย็น อีฟรู้ทุกคนใช้
เอ็ดโรยมากทุกคนแต่ละคน
สภาพแบบ
ไหวไหมเนี่ย
จะไปแล้ว
ไห วไหมครับ
ได้เลย
เป็นไงกันทุกคน
ดีครับสดชื่น
สดชื่นค่ะหลังจากที่ใช้
ระวังรถนะครับ
ผ้าเปียกตางู สำหรับการแต่งร้านนี้นะคะ ก็จะแต่งสไตล์แบบ ชิคๆน่ารักน่ารักนะคะ เหมาะสำหรับพวกเราเลยค่ะ
<laughs>
ก็บอกเลยนะคะว่าวันนี้พลังเต็มเปี่ยมมากเลยนะคะ <laughs> ก็วันนี้ก็ปิด
ไปไหนต่อ
EP ละ EP สุดท้ายแล้วไง จะไปไหนต่อ
EP สุดท้ายแล้วเหรอ
เอ้ยไม่ใช่
นี่เพิ่ง EP แรกนะ <laughs> นี่เพิ่ง EP แรก
อ๋อขอโทษที พอดีว่าตื่นเต้นไม่หน่อยค่ะ ก็มาอยู่ในช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะคะ
เย้
ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเหนื่อยมากเลยเนาะ
เหนื่อยมาก <laughs> สนุกมากสนุกมากได้รูปไปไหมครับตกลง
วันนี้ลากยาวทั้งวันเลย โอ้ได้รูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ต้องก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมพวกเรามาจนจบรายการเลยนะ
ใช่ครับ
หานะคะทางเลือกว่าเหมาะกับการใช้กล้องแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นกล้องฟิล์มกล้องดิจิตอลหรือว่ากล้องโทรศัพท์มือถือนะ
ใช่ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอใครที่อยากมาร่วมงานกับเรา เราไว้เจอกัน EP หน้าครับผม บ๊ายบาย
เดี๋ยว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  ในบอทจะปิดรายการไง
เออ ก็
ก็ไว้เจอกัน EP หน้าครับ
เอาไว้เจอกันใน EP หน้า